สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างแฝดนะคะโอ๊ย <laughs> หลบน้ำค่ะเมื่อกี้ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ ที่อาจทำให้ตกใจนะคะ วันนี้อาบน้ำให้น้องไข่มุกนะคะ
อ๋อถอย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 
จะพาออกไปเดินเล่น ดูนางจะไปไหน จะไปแล้วนะคะ
มา
วันนี้นางจะเดิน พาควานไปไหนคะวันนี้ ดูนะคะ ไม่ใช่ควานพาไปนะคะ
ปล่อยกินนี่ละนั่นเราไปกินปลา
จะพา
ไหน
ไปเดินเล่นนะคะ เดินเล่นกินหญ้าสักหน่อย ดูนะคะว่านางจะไปตรงไหน
แม่นั่งนี่ มา
เอา <laughs> ไม่ออกไปเหรอลูก
เดินไป
สงสัยชอบพี่ไปมากกว่าพ่อใหม่นะคะ
ไป
มาละมามามา มามุกมา มุก
เดิน
มุก มา
มา เก็บมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้
ถ้าปล่อยก็จะประมาณนี้นะคะ ง่วงคือแดงๆ
มากินอีก
ถู มา มานี่
มาละมา มาเร็วมา มาเร็ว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 
ทำเฮีย ถอยมา
โอ้
กินของกินไม่ได้เลย
มานี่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 มาโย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 
เออพาไปกวน
ไปไหนคะ
ไปหลบลูกกระสุน
มาดูนะคะว่านางจะไปไหนนะคะ
ไปใส่นั่น
เอาละเพิ่นสิพาลูกไปใส่สันนะ
โอ้ย
<laughs> ว่าแล้วเชียว ไม่ใช่ควานพาไปนะคะ
ไปใส่
ช้างพาคนไปค่ะตอนนี้
ไปใส่นั่น
มาดูนะคะว่าเป้าหมายน้องไข่มุกจะไปทางไหนนะคะ สาวอ้วนของเรา
โอ้ย มีเข้าไปยัง
มาหาเล็มหญ้าทางนี้กินนะคะ
เอา เอา ไปไหน
วันนี้พ่อปล่อยฟรีสไตล์ค่ะ
ถอยมาถอยมา
ไปแล้วนะคะตอนนี้ ไปแล้วค่ะ
ถอย
มีหยาอยู่หมองนันเด้นั่นหยายาวๆ
ถอย
<laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้ว
มา เห็นมา
ช้างหนีแล้วค่ะตอนนี้เอา
มานี่
เอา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 สิมุนได้บ่เอา
เออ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 
รู้สึกว่าตัวเธอ จะใหญ่กว่าช่องนี้เหลือเกินนะคะ
เอาเอาเอา
ถูค่ะถู
ช้างกำลังมีความรักครับ
รู้ได้ไงคะ
เพราะมีสีชมพูด้วย
สีชมพู สีชมพูก็เป็นสีของเสานี่ไงคะ โอ้โห น้องไข่มุก ตอนนี้ มีสองสีแล้วตอนนี้ ดู เขาชอบกินหญ้าตัวนี้นะคะ เขาเอิ่นว่าหญ้าอหย่างเกาะ
โม่ครับ
หญ้าหัวงอกว่าแม่นบ่ เขาเคยเห็นแม่เขาเอิ่นว่าหญ้าหัวงอกเฮ้ยยังนี่ล่ะ ก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่รู้สึกว่า
มามามา
น้องช้างจะชอบเหลือเกินนะคะ
ย่างไปใส่หยาอยู่นี่มันหลายตัว
ยิ่งถ้าน้องทองคำนี่ยิ่งชอบเลย เด้นั่นเนี่ยเนาะ
กินคำนึงแล้วก็เดินไปกินคำนึงแล้วก็เดิน
มุกชอบแบบนี้อ่ะพ่อ อย่ายุ่งกับมุกสิ รู้สึกว่ามีความสุขในการกินหญ้ามากนะคะ มุกพ่อปวดขาลูกพ่อจมมาปวดขาไปนวดให้พ่อแน่เร็ว หนูจะนวดได้ไงแม่หนูนวดไม่เป็น
เยอะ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 
ไปแล้ว
มุก
ไปแล้ว
ถอยมานี่
จะไปไหนนะคะ จะฟังพ่อใหม่หรือเปล่านะคะ
ถอยมาถอยมา นี่ไปเฉยเลย
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ถอย
เต้นบ้าไหมอ่ะนาย
นี่ถอยมา
นาย เต้นใส่ทูใส่ตูดใส่ได้ไปเลยเว้ย
ยังใส่ตูดว่าเปลี่ยน
คัดเอาตัวมันยังต้องใส่ตูดใส่ยังไง
มานี่มา
อ่ะเติ้งมาจะเจ้าห้อง
เมียนมามา
ไข่มุกบอกว่าพ่อก็เรียกเหลือเกินมุกไม่ได้ไปไหนสักหน่อยเนาะ มุกก็อยู่ของมุกตรงเนี้ยพ่อจะเรียกทำไมนักหนาเนี่ย
นี่นี่ โอ้ย มามามา ไปหาเขามามา
พ่อร้องไห้แล้วนะคะตอนนี้ พ่อใหม่ร้องไห้แล้วนะคะ
ไอ้มุก
ลูกสาวไม่สนใจนะคะ พ่อร้องไห้เลยแต่ตอนนี้
มามามา มานี่
ทำพ่อร้องไห้แล้วนะเราอะ จะไปไหนคะ ไปไหนเอ่ย
แอะขี้
ขี่ลูกขี่ขี่ขี่ <laughs> เป็นธรรมชาติของช้างนะคะ
มามามา
เขาขี้แต่เขาไม่
มานี่
เขาเอิ่นว่าอย่างนั้นไหมเขาสิบ่จับขี่เจ้าของบ่
บ่จับบ่เหยียบ
เออเขาสิบ่เหยียบขี่เจ้าของ
นอกจาก จะห้าว
จะห้าวใช่ไหม
ขี่ปกติ มา คำหนึ่งแล้วก็ย่าง
มาแล้วค่ะ ตอนนี้ให้ดูดากไปก่อนนะคะโอ้โหดากใหญ่มากเลย
เฮ้ยถอยมา
จะไปหาพี่โมเมเหรอลูก
ถอยถอย
เดี๋ยวให้พ่อเขียวมาก่อน เดี๋ยวจะพาเล่นกับพี่โมเมนะคะ
ถอย มานี่
ตอนนี้พ่อเขียวไม่อยู่
เดี๋ยวมีฟาดรับหยามานี่
โอ้โหนางมีความสุขมากเลยนะคะ
จะไปไหนมานี่เดี๋ยวจะได้ลบลูกกระสุนอีก
<laughs> หลบลูกกระสุนหลบลูกกระสุนโมเมใช่ไหม
ใช่ ไอ้ ตาสีชมพู
โอ้โหเห็นแต่ตา บ้องเบลบ้องเบลบ้องเบล
หนึ่ง
แก้ม
สอง นวดขา นวด
โอ้พ่อใจดีมากนะคะ
นวดนวด
ลูกเดินบ่อยเหลือเกินพ่อนวดขาให้นะคะ
เอาไปใส่
<laughs> เหยียบตะขอด้วยล่ะ
ช้างยกสองขา
ช้างยืนสามขานะคะตอนนี้
เอา ถอย
ไข่มุกบอกใครทำอะไรไข่มุกตอนนี้ไข่มุกไม่สนใจทั้งนั้นนะคะ ไข่มุกจะกินอย่างเดียวค่ะ
ย่างมา
ความสุขโอ้ย ทาอีพอนั่งแหม <laughs> ดูลูกค่ะดูลูก วันนี้ไข่มุกบอกชิวๆค่ะ เดินเล่นแบบชิวๆนะคะ ไม่ได้ออกข้างนอกนะคะ
กินหญ้าแถวบ้านดีกว่าลูก
ดูนะคะ เตะหญ้า เตะออกก่อน หน้า ก็สลัดดิน เตะละ โอ้เตะลุย <laughs> นี่ ออกยากจังเลย นางก็จะกินไปเรื่อยๆของนางนะคะ ไม่สนใจใครทั้งนั้นนะคะวันนี้ แม้กระทั่งพ่อนะคะ <laughs> วันนี้พ่อปล่อยค่ะ
ฮะโอฮะโอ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  อันนี้ วิว
มีความสุขมาก กินเยอะพี่หรือเปล่าเนี่ย ไข่มุก
มุกจ๋า
พี่แฝดของเราก็ยืนอยู่ทางนู้นนะคะ ทองคำแอบมองดูน้องด้วย พ่อจ๋าทำไมไข่มุกได้ออกอ่ะ
มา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 มุก
ทำไมผมอยู่ข้างในนี้อ่ะพ่อ
ถอยมา ถอยมาเลย
จะไปไหนเอ่ยจะไปอีกแล้วค่ะ
ถอยมาถอยมา
ดูนาง ดูหน้านางมีความสุขมากเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว จะไปทางไหนต่อนะคะ ขี้โผเป็นสีชมพู
รักเขาข้างเดียวสิ
แล้วเขาข้างเดียว <laughs> มีสีชมพูอยู่ข้างเดียวใช่ไหมพ่อ <laughs> สุดยอดมากค่ะ จะไปอีกแล้ว ดูนะคะ ดูนะคะ ไปที่เก่านะคะ
Stop
<laughs> ไข่มุกบอกว่าทางนั้นมีสาวๆเยอะหรือเปล่า
ถอยมาถอยมาเดี๋ยวพ่อไปเองลูก
ดูนะคะ จะไปถูอีกแล้ว
เฮ้
<laughs>
ถอยถอยถอย
โอ้กระทั่งเขามีให้เขาบ่เขา
อย่าปีนอย่าปีน
จะปีนนะคะ
เดี๋ยวคือทองคำ
ทองคำนี่ขาติดนะคะ
ลูก
อย่าปีนลูก อย่าปีน ขาสิติดคือพีเด้ หนูถูค่ะ หนูไม่ได้ปีน อู้ อีหยังนั่น หญ้าอีหยัง
เครือ
เครือ มองไปเมื่อกี้ว่าแต่มาละ <laughs> บ่แม่น เอาถูค่ะ
เอารักเขาทั้งสองข้างเลยก็ได้นะ
ถูค่ะโอ้โห มีความสุขมากค่ะ
ต้องสีชมพู
นานทีจะได้ถูนะคะ เต็มที่เลย
รุ่นนี้เขาไม่เรียกนานๆทีแล้วครับ <laughs> เสากิ่วเสาล้นหมดแล้วฝั่งนู้น
นี่ดักไหมดูดักดูดัก ทั้งกินทั้งถูนะคะ โอ้ ความสามารถหลายแห่ง ไปอีกแล้ว <laughs> ก็จะปล่อยให้น้องไข่มุกกินไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องช้างแฝด พลายทองคำ พลายทองแท่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องไข่มุกด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ